สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นกก็จะมา random ให้เพื่อนๆกันอีกแล้วนะ มากันในหัวข้อที่ว่า สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณทั้งหมดตอนนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่าแนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาด้วยนะ คลิปนี้เหมาะกับคนที่มีคนคุยนะคะ มีคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นกต้องขอขอบพระคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์นะคะ หรือว่าทุกการสนับสนุนทุกช่องทางสำหรับช่องของเรานะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆค่ะ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยมา เรามาเริ่มกันเลยเนาะ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณทั้งหมดตอนนี้ มีอะไรบ้างคะ ขึ้นไพ่หนึ่งดาบ เหมือนเขาอยากพิชิตใจคุณนะคนคนนี้ จริงจังชัดเจน ไพ่หนึ่งดาบหมายถึงชัยชนะ คือเขาจะทำทุกอย่างให้ความรักครั้งนี้ระหว่างคุณและเขาประสบความสำเร็จนะคะ พลังงานของชาวธาตุลมขึ้นมานะคะ เมถุนตุลกุม Knight of Cups เขารักคุณ เขาตกหลุมรักคุณนะคะ คนคนนี้ ตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ดูสิคะ โอ้โห ไพ่3ใบแรกก็ดีแล้วนะ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณทั้งหมดตอนนี้ก็คือ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่อะค่ะ หรือตอนนี้คือเหมือนกับว่าเขาแพ้ใจคุณ คุณชนะใจเขาไปแล้ว คุณคือคนที่ใช่ เป็นคนที่เขาตามหามานานนะคะ ประมาณนั้นเลยอะตกหลุมรัก อยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้ อยากจะสมหวังกับคุณนะคะ ขึ้นไพ่9ไม้เนี่ย นกมองว่าถ้าเขาเป็นคนที่กำแพงสูงในเรื่องของความรักเนี่ย คุณชนะใจเขาได้เนาะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ที่เป็นคนที่เปิดใจยากในเรื่องของความรัก แต่เขาจะพิชิตใจคุณให้ได้นั่นเอง เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาตามหามาตลอด Queen of Cups เขารักคุณน่ะ รู้สึกดีกับคุณมากๆ เขาพร้อมที่จะชัดเจน พร้อมที่จะพิสูจน์ความรักที่เขามีให้กับคุณนะคะ เขาจะพิสูจน์ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าความรักของคุณจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหน จะมีความยากลำบากเพียงใดนะคะ คนคนนี้ ด้วยหัวใจที่เขารักคุณ เขาจะทำทุกอย่างจริงๆนะคะเนี่ย พิสูจน์ความรักที่เขามี อย่างชัดเจนด้วย เด็กถือไม้นะคะ ก็พลังงานของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู โอ้จริงจังนะ บางท่านบางคนนะคะ คุณอาจจะเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์ก็ได้ หรือ เขาเด็กกว่าคุณนะคะ หรือบางคนเนี่ย เขาอาจจะวัยเดียวกับคุณ หรือว่าโตกว่าคุณก็ได้ แต่เขาหน้าอ่อนกว่าวัยนะ ที่นกรู้สึกได้นะคะ เขาจริงจัง จริงจังกับคุณ เขาอยากจะปกป้องดูแลคุณนะคะเนี่ย สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณนะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาอาจจะปิดใจมานานแล้วนะคะ ไม่ได้คิดที่จะเปิดใจให้กับความรัก อีกแล้วนะคะ เขาเคยถอดใจเสียใจกับ ความรักมาในอดีต แต่พอมาเจอคุณนะคะ เขาอยากที่จะมีความรักครั้งใหม่ คุณทำให้โลกทั้งใบของเขาสดใสอะ คุณทำให้เขาอยากจะมีความรักอีกครั้งหนึ่ง เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ กับคุณ ขึ้นไพ่ The Sun นะคะ การเริ่มต้นใหม่ ต่อให้ในอดีตเขาจะแบบถอดใจในเรื่องของความรักไปแล้วก็ตามนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะ มีคนเข้าหามากมายนะคะ แต่เขาเหมือนกับว่าที่ผ่านมากำแพงสูงหรือว่าอาจจะยังไม่เจอคนที่ใช่ ตอนนี้คือหัวใจเขา อยู่ในกำมือคุณแล้วนะคะ เขารักคุณ เขาตกหลุมรักคุณอย่าง รุนแรงนะคะ เขารู้สึกว่า คุณคือคนที่ใช่ และเขาจะ ไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือเขาไปอย่างแน่นอน ไม่ว่าความรักครั้งนี้นะคะ จะยากเย็นขนาดไหน ขึ้นไพ่เจ็ดไม้อะ นกมองว่าความสัมพันธ์นี้มันก็คงจะมีอุปสรรคเนาะ อาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่ว่าเขาไม่ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้อย่างแน่นอน เขาพร้อมที่จะทุ่มเทแล้วก็พิสูจน์ความรัก ที่เขามีให้กับคุณแบบ นกว่าเขารักคุณแบบเต็มเปี่ยมนะคะ รักแบบล้นใจ เขาจริงใจกับคุณมากๆ แล้วความรักที่เขาให้คุณน่ะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะ ไม่ได้คาดหวังอะไร ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรจากคุณทั้งนั้นนะคะ ดู จากไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ เป็นความรักที่จริงใจนะคะ King of Swords คุณทำให้เขาหวั่นไหวจริงๆนะคะ คนคนนี้นกมองว่าเขาเป็นคนที่ เปิดใจยาก เขาอาจจะมีอดีตในเรื่องของความรัก เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ ในบางท่านบางคนน่ะ เป็นคนใจแข็งอะ แล้วก็เป็นคนที่ดู เฉยๆกับความรักนะคะ อาจจะดูเย็นชาด้วยซ้ำนะคะ แต่พอมาเจอคุณอะ เขาใจอ่อนอะ เขาหวั่นไหวอะ คุณทำให้เขารู้สึก รู้สึกได้ รู้สึกอยากจะรักอีกครั้งหนึ่ง คุณดีต่อใจเขาอะนะ ขึ้นไพ่ Judgment นะคะ เหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่ อย่างที่บอกไปว่าเป็นคนที่ เขาตามหามาตลอดนะคะ เป็นคนที่เขารอคอยที่จะได้เจอหรือคุณมาปลุกให้เขาเนี่ย อยากจะเปิดใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Judgment ก็คือเป็นไพ่ที่คนแบบ มีการปลุกนะคะ มีการแบบเรียกอะไรเดิมๆให้ฟื้นขึ้นมานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกหัวใจที่ไม่คิดที่จะเปิดรับใคร ไม่คิดที่จะเปิดใจให้กับใครแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณเข้ามา ปลุกใจเขานะคะ ทำให้เขาอยากที่จะมีความรัก คุณทำให้เขาอยากที่จะเปิดใจจริงๆนะคะเนี่ย เขาหวั่นไหว กับคุณมากๆ เขาก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะรู้สึกกับคุณมากมายขนาดนี้ Temperance นะคะ ชาวธนู คุณอาจจะเจอกันผ่านการเดินทาง เครื่องมือสื่อสาร การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ถ้าถามว่าสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณทั้งหมดตอนนี้คืออะไร นกมองว่าเขาคิดถึงการที่เขาจะเดินทางมาเจอคุณ เขาจะพิสูจน์ความรักที่เขามีให้กับคุณอย่างจริงใจนะคะ แล้วคุณก็จะได้เห็นความรักที่เขามีให้กับคุณว่ามากมาย มหาศาลขนาดไหนนะคะ คนคนนี้ แล้วอาจจะหมายถึงการ โยกย้ายที่อยู่อาศัยมาอยู่กับคุณได้ด้วยนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ นอกจากการเดินทางแล้วนะคะ ก็เป็นการติดต่อสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอ การโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ ย้ายถิ่นฐานมาอยู่กับคุณได้ ขึ้นไพ่7ถ้วยนะคะ บางท่านบางคนเจอกันผ่านโลกออนไลน์ค่ะ คุณ เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ย เขาอาจ คือเนี่ยแหละ คืออยากจะมีความรักอีกครั้งจริงๆ คือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ความรักของเขาอะ เหมือนเขา ได้ตายจากใจเขาไปแล้ว เขาไม่คิดที่จะมีความรักอีกแล้วก็ได้นะคะ ขึ้นไพ่เดทอะ พ่อม่ายแม่ม่ายเคยเจ็บหนักกับความรักมานะคะ เป็น คนในเครื่องแบบ เป็นหมอ เป็นแพทย์นะคะ ทำงานเกี่ยวกับด้านการเยียวยารักษาก็ได้ เหมือนกับว่าคุณเนี่ย เข้ามา ทำให้หัวใจเขาเนี่ย เต้นแรงอีกครั้งหนึ่งอย่างนั้นเลยนะคะเนี่ยนะ ขึ้นไพ่ เดทก็คือการเกิดใหม่ การเริ่มต้นใหม่ สิ่งใหม่ๆ ที่เกิดขึ้น คุณเป็นความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาในชีวิตเขา แล้วก็เป็นแสงสว่าง เป็นสิ่งดีงามนะคะ ในชีวิตของเขา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าทิศทางความสัมพันธ์นะคะ แนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นเช่นไรนะ ขึ้นไพ่ The Moon นะคะ ชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ 7ไม้นี่ดูสิคะ ความชัดเจนนะคะ ความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่ชัดเจน คุณและเขาจะได้ ครองคู่นะคะ อยู่ด้วยกันนะเนี่ย เดี๋ยวขอขยาย The Moon นะคะ คืออะไร 3ถ้วย ทุกอย่างจะชัดเจนนะคะ หลังจากที่คุณและเขาได้เจอกัน อันนี้คือสำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่ได้เจอกัน ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนก็ได้นะ แต่ทุกอย่างจะชัดเจน ขึ้นเรื่อยๆ ความรักระหว่างคุณและเขาจะมีการแต่งงานนะคะ นี่คือไพ่ของการแต่งงาน Justice คือการจดทะเบียนสมรสก็ได้นะคะ เป็นในเรื่องของเอกสาร ความถูกต้องความชัดเจนนะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในความรักของคุณ 10ไม้ โอ้โห ไพ่สอดคล้องกันมาก คือคนคนนี้เขารักแล้วก็ทุ่มเท กับความรักครั้งนี้มากๆนะคะ จะเป็นการทุ่มเทที่เขาก็ เต็มใจที่จะทำเนาะ เพราะว่าพลังงานของไพ่10ไม้สำรับนี้ก็คือ เห็นไหมคะ เขาจะไม่หลังค่อมเหมือนสำรับอื่น คือเขาจะไม่ได้เหนื่อยกับการที่เขาจะแบบ รักคุณทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ พยายามในความรักครั้งนี้นะคะ ใส่ใจดูแลคุณ เขาไม่ได้เหนื่อยเลยนะคะ กลับเป็นสิ่งที่เขารู้สึก ภูมิใจที่เขาได้รักคุณ ได้ดูแลคุณ ซะมากกว่านะคะ นี่คือพลังงานที่นกสัมผัสได้นะ 3ถ้วยนะคะ งานเลี้ยงงานสังสรรค์ข่าวดี เรื่องที่น่ายินดีจะเกิดขึ้นใน ความสัมพันธ์นี้ค่ะ ขึ้นไพ่7ดาบ 10ถ้วย อะไรที่รู้สึก ไม่สบายใจนะคะ รู้สึกยังไม่แน่ใจ ทุกอย่างจะคลี่คลายนะคะ ทุกอย่างจะชัดเจนนะ อาจจะด้วย แต่ละความสัมพันธ์ที่ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเวลาที่ยังแบบมาเจอกันไม่ได้นะ ตอนนี้อยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือว่ายังเรียนรู้กันยังไม่มากพอนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะไพ่บอกว่าไม่ต้องกลัวนะ ทุกอย่างที่คุณสงสัยหรือคุณอยากรู้เกี่ยวกับตัวเขาคุณจะได้รู้นะคะ แล้วก็ ทุกอย่างจะชัดเจน ขึ้นไพ่10ถ้วยอ่ะ คุณและเขานะคะ จะได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันอย่างแน่นอนนะคะ จะเป็นความรักที่มีความสุขมากๆ จะเป็นความรักที่เติมเต็มให้กันและกัน ขอดู7ดาบค่ะ คืออะไรนะคะ ขึ้นไพ่6ดาบ คือบางคนน่ะมีความแตกต่างกันมากๆนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ แล้วคุณอาจจะไม่แน่ใจสงสัยว่าความรักครั้งนี้จะเป็นไปได้หรือเปล่าวัยที่แตกต่างกันเชื้อชาติศาสนานะคะระยะทางที่ห่างไกลกันอีกนะคะบางคนเนี่ยก็คือรู้สึกว่าไม่แน่ใจกับความรักครั้งนี้อาจจะรู้สึกลังเลใจนะแต่นกบอกเลยว่า ท้ายที่สุดอะคือพลังงานดีนะคะเนาะทุกอย่างจะชัดเจนแล้วเขาจะปฏิบัติกับคุณในรูปแบบที่คุณก็รู้สึกได้ว่าเขารักคุณคุณจะเชื่อมั่นกับความรักครั้งนี้มากขึ้น คุณจะมั่นใจว่า ความสัมพันธ์นี้สามารถไปต่อได้คุณจะสบายใจคุณจะ เนี่ยเหมือนลงเรือลำเดียวกันนะคะหรือบางคนนะคะ บางท่านบางคนเนี่ยคุณอาจจะมีลูกติดเนาะอันนี้ในกรณีที่นกพูดเสริมขึ้นมานะคะ คุณอาจจะสงสัยว่าเขาจะรับในตัวเราได้ไหมรักเราได้ แบบที่เราเป็นไหมแน่นอนเขารักคุณรักครอบครัวของคุณด้วย รักในสิ่งที่คุณเป็นรัก คือคุณเป็นอย่างไรเขาก็รักคุณรวมถึงคนรอบข้างของคุณด้วยนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ The Wheel of Fortune นะ บางท่านบางคนยังไม่ได้เจอกันนะคะในโลกของความเป็นจริงอาจจะคุยกันผ่านเครื่องมือสื่อสาร อาจจะต้องรอเวลานะคะ แต่ไพ่บอกว่าคุณเป็นโชคชะตา เป็นพรหมลิขิตของกันและกันนะดูสิคุณถึงต้องได้มาเจอกันนะคะบางคนเจอกันผ่านงานผ่านเครื่องมือสื่อสารโลกออนไลน์นะคะ เป็นพรหมลิขิตระหว่างคุณและเขาที่ต้องมาเจอกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าบางท่านบางคนจะคุยกันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้เจอกันท้ายที่สุดคุณและเขา ก็ได้ ครองรักอยู่เคียงข้างกันนะคะไพ่ขึ้นมาดีเนาะการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีความมั่นคง การโยกย้ายถิ่นฐานเขาอาจจะย้าย ถิ่นฐานมาอยู่กับคุณก็ได้ในกรณีที่อยู่ห่างไกลกันเพราะว่าบางที อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของที่อยู่นะคะความห่างไกลเอ๊ะเราจะย้ายไปอยู่กับเขาหรือเขามาอยู่กับเราจะมีการตกลงกันพูดคุยกันอย่างชัดเจนนะคะว่าเขาอาจจะมาอยู่กับคุณหรือคุณไปอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่านกเห็นไพ่ของการเดินทาง ก็อาจจะเป็นการแบบ ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้ชีวิตคู่นะคะเป็นคู่ชีวิตที่มีความสุข เนาะขึ้นไพ่10ถ้วยนะคะเป็นความสุขที่ก็ไม่ปรารถนาสิ่งใดอีกแล้ว หลังจากที่คุณและเขาได้มาเจอกันนะคะก็จะเป็นความรักที่เติมเต็มให้กันและกันมากๆเลยขึ้นไพ่6ถ้วยค่ะ รักต่างวัยนะคะหรือคนในอดีตชาติได้ด้วยนะคะคนคนนี้ เขาจะขอคุณแต่งงานนะคะเนี่ยนะไพ่ใบนี้ หรือถ้าคนคนนี้เขามีการรับปากหรือว่าสัญญาอะไรกับคุณไว้นะคะ เขาจะทำตามสัญญาอย่างแน่นอนเนาะเพราะว่าเขารักคุณนะคนคนนี้ ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ถ้าหากคุณรู้สึกว่าคลิปนี้พลังงานดีนะคะแล้วก็ตรงกับคุณก็คอมเมนต์รับเอาพลังงานดีๆกลับไปได้นะคะขอให้พลังงานดีๆจากคลิปนี้เกิดขึ้นจริงกับคุณโดยเร็ววันค่ะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะคะทุกคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ คุณได้สุขสมหวังเจอกับความรักที่ดีงามกันทุกคนเลยนะคะใครสนใจค่ะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองสามารถแอดไลน์มาได้ตาม ID ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ